สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพาเล่นเกมนี้
Teammate joined. Recon.
ใครรู้จักก็มาได้ครับ
ทำไมกลายเป็นคน
เขาอยากเป็นนะ
Match start.
ปื้ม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 อะไรจะสู้กับเขานะ เจ้าคือใคร
เอาคือแลปโต
Fire in the hole.
เขาเลยไม่รู้ด้วยว่าปื้มอยู่ไหน เขาเลยส่งทหารโหด ที่สุดไป
Enemy down.
ไอก็เหมือน
Threat eliminated.
ปื้มเขาเปลี่ยนทีมได้ด้วย
ก็เป็นไดโนเสาร์ดิ
เขาเป็นสไป โน
Teammate down.
เขาจะเปลี่ยนตัว
บูมปื้มอยู่ไหน
เขามาในนั้นหรอกจะเปลี่ยนตัว
ปื้มอยู่ไหน
เออตายแล้ว
เขาเบื่อเพื่อน
เนี่ยเขากายเขาอยู่เนี่ย อ๋อ มันจะมีการระเบิดด้วยตัวที่เขาเป็นอ่ะ กายเขาอยู่ด้านบน
ไหน
เนี่ย คนแรกอยู่ด้านบนเนี่ย
แล้ว
Egg taken.
ขอของลงน้ำก่อนนะลูก
เอาลงน้ำได้ด้วยเหรอ
ลงน้ำปุ๊บตายเลย
เป็นตัวอะไรกันดีอะกาย อ๋อเขาเกิด
ปื้มเดี๋ยวเขาจะชวนแขกรับเชิญมา
Teammate joined.
เพื่อนกายใช่ไหม
Egg captured.
น่าจะเป็นผู้ใหญ่อะ เขาเลเวลสองละปื้มเลเวลอะไร ชนะอีกแล้วทำไมชนะยากง่ายจังวะ ตายนะ
ต้องการเอ้าจบแล้ว เอ้า เอาไปคนไปคน
ปื้ม
คนคนคน
Teammate joined.
เขาเป็นนี่ตัวลอยได้เลย ตรงค่อย ปื้มก็เลยไม่รู้ด้วยว่าเขาคือใครปื้มเลยด่า
เฮ้ยหมวก เจ้าคือใคร
ก็ข้าคือคน
ข้าก็คือคน เจ้าอย่าตอบเกียนได้ไหม
ปื้มเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะชวนเพื่อนอีกคนนึงมานะ อ่า เขาเกมที่ผมให้ยัง
ใครวะ อ๋อคนนี้เขาปิดไมค์ไว้เอ้า
โอ้โห
Get moving, go!
สงสัยเขาให้เกมปุ๊บออกเลย
Find a hole.
ปื้มดูปืนเขาเท่มาก
I need a medic.
ที่อยากไปซื้อของอ่ะ
ไปแล้วเขาพาไปซื้อ
Where my dogs at, man? Where my medic dogs at, man?
เขายิงปืนเป็นลูกไฟ
สงสัยเขาอยากพิมพ์เขาบอกว่าอยากพิมพ์ เดี๋ยวลูก ตามขอบออก ปืนนี่เขาสร้างเซิร์ฟไหม
ไม่หรอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ได้หลายคนนี่แหละดีแล้ว
อ๋อไอคนนี้มันบินได้เพื่อสงสัยมันเป็นแต่ละสายมันถึงจะบินได้ ใช่ไหม
เออ
เขาเป็นสายบิน
เขาบินไม่ได้
เขาเป็นสายบินปื้ม
ไปเดี๋ยวเขาเพิ่มเลือดให้อยู่ให้
เฮ้ย หยุดก่อนเจ้าเมดิ เจ้าลูกดอกเจ้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหยุดก่อนหมอบลงหมอบลง
ไปท่านบับครับ ถ้าขอทดสอบ ตรงนี้ก่อน โอ้
I can use some backup right now.
เพื่อตายแล้ว
อือหือ ตัวเขาขึ้นขี่หลังทีเล็กได้ด้วย เมื่อกี้เขาขึ้นขี่หลังทีเล็กได้โคตรมันเลย
เออ เย้บินได้แล้ว
Use some help here.
เฮ้ยกายอยู่ไหน
น้อย เดี๋ยวเขาปื้มดูชื่อ เขาเห็นตุ้มละ
Slow motion ชั่น กัน
Teammate down.
ลูกน้องเขามาช่วยแล้ว
ช่วยกันด้วย
ทำไมเขากดช่วยไม่ได้
กดตัวดีไง
เออจริงด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องตายแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เขาช่วยมาไม่ทัน เขาสู้ด้วยกับลูกน้องความจำเป็น เพื่อว่าขอไปซื้อปืนก่อนนะ
อยู่ไหนอะร้านอะร้านปืนอะ
มันจะมีคำว่า W A P O N
I need backup.
กายเฉลยว่าเขากายคือพ่อเขาตอนจบนะ
อะไรนะ
กายเฉลยว่ากายเป็นพ่อเขาตอนจบนะ
โอเค ตอนนี้เขากำลังอัดอยู่ด้วยแต่จะจะเกินสิบนาทีแล้วเซ่ จมูกรีบไว้ลูก
ก็อัด พอครบสิบนาที ก็เลิกอัด
I could use some backup right now.
แล้วพอครบ สิบนาทีอันก็เลิกอัดเงี้ยเงี้ยเงี้ย เรื่อยเงี้ยก็ดีอะ
โอเค
I need backup.
เขาตกมันนอกแมป
Teammate Joy.
I need backup.
Teammate down.
กาย
จ้าเขาเป็นนกอ่ะ ที่มีไอพ่นติดหลังเนี่ยเห็นไหม เขาอยู่ตรงหน้าปื้มเลยอ่ะเห็นไหม
แป๊บครับ แต่มันทำไมเปลี่ยนตัวไม่ได้อ่ะ
กดตัวเอแล้วก็กดไปที่รูปไดโนเสาร์
Teammate join.
สงสัยมันมีคนจองไปแล้วไงมันก็เลยไม่ได้
เคเขาเปลี่ยนเป็นไดโนเสาร์ละ